สวัสดีค่ะ หัวข้อธรรมะที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ คือเรื่องถ้าเราอยากสวยแบบดารา สวยแบบนางงามจักรวาล เราต้องทำบุญอะไร สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยากมาเสนอกับคำถามที่หลายๆคนอยากรู้ว่า อยากสวยแบบนางงามจักรวาล อยากสวยแบบดารา เราต้องทำบุญอะไรบ้าง ความงามแท้จริงแล้วอยู่ในสายตาของผู้มองค่ะ แต่ว่าถ้าเราอยากให้ใครมองแล้วรู้สึกสบายตาสบายใจ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องสร้างเหตุและปัจจัยที่ดี แล้วปัจจัยที่ดีมีอะไรบ้าง สาเหตุความงามที่ควรสร้างหลักๆนะคะ มี หนึ่ง เป็นผู้มีศีล สอง เป็นผู้ไม่มักโกรธ อารมณ์ดี ยิ้มแย้ม สาม ปัดกวาดเช็ดถูวัดวาอาราม ถวายดอกไม้ จัดดอกไม้ บูรณะพระพุทธรูป หรือขัดห้องน้ำวัด ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับการทำความสะอาดทางสถานที่ของพระพุทธศาสนา แม้กระทั่งการจัดดอกไม้ถวายพระ สี่ การถวายทานด้วยความประณีต ถวายผ้าผ่อน หรือถวายจีวร ทีนี้เรามาขยายความเรื่องการมีศีลกันนะคะ เชื่อไหมคะว่าการรักษาศีลห้าข้อสามารถส่งผลต่อความงามที่แตกต่างกันไปได้จริงๆค่ะ ยกตัวอย่างเลย เช่น ศีลข้อที่หนึ่ง คือการไม่ทำร้ายสัตว์ หรือแม้กระทั่งการฆ่าสัตว์ ผลบุญนี้ทำให้เราเกิดมามีรูปร่างครบ ไม่พิการ นิ้วมือเรียวสวย ศีลข้อที่สอง การไม่ลักขโมย หรือเพ่งเล็งทรัพย์ของผู้อื่น เมื่อเกิดใหม่ส่งผลให้เป็นที่เป็นคนที่หน้าตาน่าเชื่อถือน่าไว้ใจ ศีลข้อที่สาม ไม่ผิดลูกผิดเมีย ไม่แย่งของรักของใคร ชาตินี้แม้จะหน้าตาธรรมดา แต่นั่งเฉยๆหรือแต่งตัวปอนๆก็ยังดูน่าเข้าหา ดูมีเสน่ห์ไม่มีศัตรู ดูน่าเข้าใกล้ ส่วนเรื่องของศีลข้อที่สี่ กล่าวว่ามุสาวาทา เป็นเรื่องของการไม่พูดปด ถ้าเราพูดโกหกบ่อยๆ เป็นเหตุและปัจจัยในชาติหน้า ทำให้เวลาเราพูดต้องเผยอปาก หรือเป็นคนที่ออกเสียงไม่ชัด มากล่าวถึงเรื่องของเบญจธรรมกันบ้าง การไม่พูดเพ้อเจ้อ เป็นเหตุปัจจัย ทำให้คางจะสวยมนไม่ผิดรูป ฟันเรียบเรียงสวยเป็นระเบียบ ถ้าเราพูดจาไม่น่าฟังน่ารำคาญไว้เยอะ หรือแม้กระทั่งการชอบนินทาคนอื่นนะคะ ส่งผลให้ชาติถัดไปอาจมีปัญหาเรื่องของกราม เรื่องรูปร่างของกราม และอาจต้องศัลยกรรมกราม ฟันก็จะต้องจัดฟัน เพราะฟันไม่เรียบเรียงสวยนะคะ อาจจะคางยื่น คางเบี้ยวไม่น่าดู ฟันก็ไม่สบกันด้วยค่ะ การพูดจาหยาบคาย อะไรก็กูมึง ทำให้เสียงไม่เพราะ ผิวพรรณหยาบกระด้าง เบญจศีลอีกข้อที่สำคัญคือการพูดจายุแยง หรือพูดจาผู้อื่นเจ็บปวด พูดจายุแยงทำให้หน้าตาดูไม่น่าเข้าใกล้นะคะ ไปทางไหนก็ศัตรูมาก ส่วนชอบพูดจาผู้อื่นเจ็บปวด ถึงแม้เราจะบอกว่าเราเป็นคนพูดตรงไปตรงมา แต่ถ้าการตรงไปตรงมานั้นทำให้ผู้อื่นเจ็บปวด หรือเข้าข่ายการปรามาสผู้อื่น อกุศลย่อมเกิดขึ้นแน่นอน วิบากอกุศลจะรอส่งผลในชาติถัดไป ยกตัวอย่างเช่น เกิดจิตที่เป็นโทสะกับลูกน้อง แล้วเผลอด่าไปว่า เอาสมองมาทำงานบ้างไหม ทำไมโง่จริงๆ การปรามาสไม่รู้ตัวแบบนี้นะคะ สามารถทำให้เราชานาก็เป็นคนโง่ได้ หรือทำไมแกมันขี้เรแบบนี้ แต่งตัวอะไรทำไมขี้เรจัง หรือแม้กระทั่งที่เผลอไปพูดเล่นกับเพื่อนว่าไอ้อ้วนไอ้ดำไอ้เตี้ย เออเหตุการณ์สมมุตินะคะ ถ้าหากคนที่เราเผลอพูดด้วยเป็นคนที่มีศีลสูงกว่าเรา สามารถส่งผลให้เราหน้าตาขี้เร หรือเป็นไปตามที่เราได้เผลอปรามาสหรือภาษาปัจจุบันก็คือบูลลี่ของคนอื่นผู้นั้นได้จริงๆค่ะ มีตัวอย่างยกตัวอย่างให้เห็นนะคะ ก็คือเรื่องของนางกุชุตรา ที่เผลอไปปรามาสหัวเราะขบขันพระปัจเจกพระพุทธเจ้าที่ท่านหลังค่อม เกิดมาในอีกชาติก็เลยเกิดมาเป็นคนหลังค่อมไปเลย แต่ว่าภายหลังท่านได้บรรลุเป็นนางเป็นพระโสดาบันนะคะ ใครสนใจเรื่องพระนางกุชุตราสามารถเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะ มาถึงศีลข้อสุดท้ายเรื่องของการไม่ยุ่งเกี่ยวกับสุราและของมึนเมา ถ้าหากเรารักษาศีลข้อนี้ดีก็จะทำให้มีสติปัญญาดี หน้าตาก็จะทำให้เป็นผู้มีสติปัญญาความรู้ ทรงภูมิ ใครเห็นก็รู้สึกว่าคนนี้ดูฉลาดจัง จบเรื่องศีลไปแล้วนะคะ ยังมีสาเหตุและปัจจัยอีกหนึ่งอย่างที่ส่งผลให้เกิดความงามความหล่อได้ดี ลองมาฟังกันค่ะ มาถึงสาเหตุและปัจจัยหนึ่งของความงามที่ทำได้ง่ายๆ และก็น่าสนใจมากก็คือการทำความสะอาดวัดหรือบูรณะพระพุทธรูป เชื่อไหมคะว่าการทำความสะอาดวัด การทำความสะอาดพระพุทธรูป หรือแม้กระทั่งล้างห้องน้ำวัดมีอานิสงส์มากจริงๆ หนึ่งในนั้นคือทำให้ผิวพรรณงาม ไม่ว่าจะผิวขาวผ่องดุจงาช้างหรือผิวสีนี้ที่เนียนละเอียด เราสามารถอธิษฐานกำหนดได้เลยนะคะ และถ้าหากในชาตินี้ใครมีปัญหาผิวพรรณมีสิวมีโรคผิวหนัง การทำบุญแบบนี้ในลักษณะอาจินกรรมหรือทำเป็นประจำ สามารถอธิษฐานให้โรคเหล่านี้ค่อยๆหายไปและก็จะหายไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ อันนี้แนะนำเฉยๆนะคะ สมมติว่าเราเป็นสิวหน้าเป็นรอยสิว เราสามารถไปทำความสะอาดลานวัด และทุกครั้งที่เราทำความสะอาดลานวัด เช็ดบูรณะพระรอบๆพระประธาน หรือแม้กระทั่งล้างห้องน้ำวัด เราสามารถตั้งจิตอธิษฐานได้เลยว่า ขอให้รอยสิวและการเป็นสิวนี้หายไป ขอให้ชาตินี้จนถึงชาติหน้ามีผิวพรรณงดงามสดใส เวลาผ่านไปสิวเราจะค่อยๆหายอย่างเป็นปาฏิหาริย์ ผิวพรรณจะผ่องใสแบบไม่น่าเชื่อ มาถึงตรงนี้นะคะ จะยกเรื่องกรรมชนิดหนึ่งให้เป็นความรู้นะคะ คือกรรมที่ชื่อว่า อุปปีรกกรรม คือกรรมที่เบียดเบียนชนกกรรมให้ส่งผลตรงกันข้าม กล่าวคือชนกกรรม กรรมนำเกิดนะคะ กรรมนำเกิดทำให้เราอ้วนเตี้ยดำขี้เร กรรมชนิดนี้สามารถเบียดเบียน เออชนกกรรมให้ไปทางตรงกันข้าม คือ ขาวสวยแต่อาจจะไม่ปุบปับในทันที แต่มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เอองงไหมคะ ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆ สมมุติว่าเราเกิดมาสวยแต่เป็นผู้มักโกรธ มักโกรธจนเป็นอาจินกรรม อะไรก็หงุดหงิดไปหมด อะไรก็วีนไปหมด กรรมนั้นจะเบียดบังใบหน้างามๆของเราให้ค่อยๆขี้เรลง ใบหน้าปากที่ยิ้มแย้มก็จะเริ่มเป็นรูประฆังคว่ำ ผิวพรรณที่เนียนใสก็จะเริ่มดูหยาบกระด้าง ไปไหนก็จะมีออร่าของการไม่น่าเข้าใกล้ ดวงตางดงามก็เริ่มดูแข็งกร้าว ทั้งที่อาจจะไม่ได้โกรธใครหรอก เราจะรู้สึกว่าทำไมมองคนนี้ยิ่งดูยิ่งไม่สวยนะ ดูเผินๆก็สวยจัง แต่ทำไมดูนานๆไร้เสน่ห์ แววตาก็ไม่น่ามองเพราะดูประกายตาดุเหลือเกิน สรุปก็คืออุปิรักกรรมเนี่ยเป็นกรรมที่เบียดเบียนรูปนามที่เกิดจากชนกกรรมหรือกรรมนำเกิดให้เรามีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันไป นั่นคือเบียดเบียนรูปนามที่เกิดจากกุศลชนกกรรมจากหน้าตาที่ดีอยู่แล้ว แต่พอเรามักโกรธก็จะกลายเป็นบุคคลที่ผิวพรรณหยาบกร้าน ใบหน้ามึงตึงบุมปากตก แล้วก็เบียดเบียนรูปนามที่เกิดจากอกุศลชนกรรมจากหน้าตาขี้เหร่ผิวคล้ำก็ค่อยๆขาวขึ้นอย่างอัศจรรย์ใบหน้ายิ้มแย้มดูน่ารักยิ่งดูยิ่งสวย เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมสร้างกรรมในปัจจุบันเนืองๆด้วยการเป็นคนอารมณ์ดียิ้มแย้มทำความสะอาดวัดและพระพุทธรูปในบางโอกาส ถ้าทำเป็นอาจินกรรมก็จะดีมาก โอเคค่ะ ทุกคนอยากฟังเรื่องราวตัวอย่างในสมัยพุทธกาลกันไหมคะ เรื่องของพระนางโรหินี ตรงนี้จะช่วยอธิบายขยายความเรื่องอุปิรักกรรมได้เห็นภาพมากขึ้นด้วยค่ะ มากล่าวกันเรื่องของพระนางโรหินีนะคะ พระนางโรหินีเป็นน้องสาวของพระอนุรุทธะ แต่พระอนุรุทธะนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องของพระพุทธเจ้านะคะ วันหนึ่งพระอนุรุทธะเดินทางไปยังกรุงกบิลพัสอันเป็นบ้านเดิมของท่าน เมื่อไปแล้วบรรดาพระญาติก็มาหาท่านเป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังขาดอยู่คนหนึ่งที่ไม่ได้ไปพบนั่นก็คือพระนางโลหินี พระอนุรุทธะจึงถามพวกพระญาติที่มาพบว่าน้องหญิงไปไหนเสียจึงไม่มา ก็ได้รับการบอกว่าอยู่ที่พระตำหนัก ท่านก็ถามว่าทำไมจึงไม่มา ก็ได้รับคำตอบว่าพระนางเป็นโรคผิวหนังมีแผลผุพองคันไปด้วยทั้งตัวจึงไม่กล้ามา พระอนุรุทธะก็ให้คนไปตามมาพบให้จนได้ พอพระนางมาแล้วก็ไหว้พระเถระ พระเถระก็ถามอีกว่าทำไมไม่มา พระนางก็เรียนว่าตนเป็นโรคผิวหนังอันไม่งาม จึงไม่กล้ามาเพราะความละอาย พระอนุรุทธะก็กล่าวว่าถ้าอย่างนั้นเธอจงสร้างศาลาขึ้นหนึ่งหลังเป็นศาลาโรงฉันสำหรับภิกษุสงฆ์ เมื่อจัดการสร้างโรงฉันเสร็จ พระนางก็มีจิตผ่องแผ้วเกิดปีติโสมนัสยิ่งนัก เริ่มไปปัดกวาดปูอาสนะตั้งน้ำใช้น้ำฉันไว้ แล้วพระนางก็เริ่มปฏิบัติถือศีลฟังธรรมตามกาล โรคเรื้อนหรือผิวหนังที่พระนางเป็นอยู่เริ่มแห้งราบลงไปลงไป เมื่อถึงวันฉลองศาลาลงฉัน พระนางก็ได้ให้คนไปนิมนต์พระภิกษุสงฆ์จำนวนมาก มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขให้มาเสวยที่โรงฉันหลังนั้น พระพุทธเจ้าทรงรับแล้วก็ได้มาเสวยพระกายอาหาร ในที่นั้นเองพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสถามว่านี่เป็นทานของใคร พระอนุรุทธะก็ทูลตอบว่านี่เป็นทานของพระนางโรหิณีผู้เป็นพระน้องนาง พระพุทธองค์ทรง ตรัสถามว่าแล้วพระนางพระนางโรหิณีไปอยู่ที่ไหนเสียเล่า พระอนุรุทธะก็เลยทูลตอบว่าอยู่ที่พระตำหนักไม่กล้ามา เพราะละอายที่ตนเป็นโรคผิวหนังอันน่ารังเกียจ พระพุทธองค์จึงทรงตรัสรับสั่งให้ไปตามพระนางมา เมื่อพระนางมาแล้วก็จะการถวายบังคม แล้วก้มหน้านิ่ง พระพุทธองค์ได้ตรัสถามพระนางว่าทำไมไม่มา พระนางก็ตอบว่าตนเป็นโรคผิวหนังอันผุพองเป็นที่น่ากลัวน่ารังเกียจ จึงได้มีความละอายไม่กล้าที่จะมาเข้าเฝ้า พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสถามว่าเธอทราบไหมว่าทำไมจึงเป็นโรคผิวหนัง พระนางตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่าที่เป็นโรคผิวหนังผุพองนั้นก็เพราะความโกรธที่เธอทำไว้ในชาติก่อน จึงทำให้เป็นโรคผิวหนังเป็นแผลผุพองอันน่าเกลียด และพระองค์ได้ยกอดีตนิทานของพระนางโรหิณีในชาติก่อนมาตรัสว่า ในอดีตกาลในกรุงพาราณสี พระนางได้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้ากรุงพาราณสี พระนางมีความผูกจิตริษยาอาฆาตแค้นในนักฟ้อนรำของพระราชาองค์นั้น อาจเป็นเพราะว่าพระราชาโปรดปรานหญิงนักฟ้อนรำคนนั้นมากก็ได้ ทำให้พระนางริษยาแค้นเคืองนักหนา พระนางทรงรับสั่งให้หญิงนักฟ้อนรำคนนั้นมาเข้าเฝ้าที่พระตำหนัก แล้วตรัสสั่งให้คนเอาผงเต่าร้างหรือหมามุ้ยโปรยบนผ้าที่นอนของหญิงนักฟ้อนรำคนนั้น นอกจากจะโรยที่นอนแล้วก็ยังโปรยบนผ้าห่มด้วย เมื่อหญิงนักฟ้อนรำมาเข้าเฝ้า พระนางก็โปรยผงเต่าร้างลงไปที่ตัวของนางนักฟ้อนรำแล้วทำเป็นหัวเราะเล่น หญิงนักฟ้อนรำนั้นเมื่อโดนผงเต่าร้างโรยมาที่ตัวก็ให้คันเหลือประมาณได้รับทุกขเวทนายิ่งนัก ตามตัวก็พุพองขึ้นเป็นเม็ดน้อยเม็ดใหญ่ เมื่อเม็ดพุพองขึ้นมาก็เกาเกาหาที่คันตุกคันก็แตกเป็นแผล เมื่อนางไปนอนบนที่นอนก็ยังถูกผงเต่าร้างกัดตรงที่นอนนั่นอีก ทำให้นางได้รับทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าเพราะกรรมนี้เองเธอจึงเป็นโรคเรื้อน เพราะความริษยาความโกรธนี้เองจึงเป็นเหตุให้เธอต้องรับทุกขเวทนาเช่นนี้ ในที่สุดพระพุทธองค์จึงตรัสแสดงธรรมกับพระนางขึ้นว่า บุคคลไม่พึงโกรธพึงสละความถือตัวเสียควรล่วงสังโยชน์เสียให้สิ้น ทุกข์ทั้งหลายย่อมไม่ตกแก่บุคคลเช่นนั้น เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรม พระนางก็พิจารณาตามกระแสแห่งพระสัทธรรมนั้น และในที่สุดพระนางก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน เป็นพระอริยบุคคลชั้นต้น เมื่อพระนางสำเร็จพระโสดาบันในครั้งนั้น พระนางก็มีผิวพรรณวรรณะดุจทองคำในขณะนั้นเอง นี่เป็นผลอานิสงส์ของการที่พระนางได้สร้างศาลาโรงฉันแล้วได้ปฏิบัติธรรม ปัดกวาดเช็ดถูศาลาโรงฉันนั้น ตั้งนำใช้น้ำฉัน หลังจากพระนางสิ้นพระชนม์ก็ไปบังเกิดอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และเมื่อไปบังเกิดอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ได้ข่าวว่าเทวดาทั้งสี่องค์ก็มาแย่งพระนางเหมือนกัน เพราะพระนางมีความงามเป็นเลิศ ผลสุดท้ายพระนางก็เลยได้ไปอยู่กับพระอินทร์นะคะ อานิสงส์ของการกวาดลานวัด คนโบราณเขาเชื่อถือกันมาว่า ผู้ที่มีโรคผิวหนังผุพองหรือโรคเรื้อน ถ้าได้มาเก็บขยะเก็บใบไม้ที่ร่วงหล่น ปัดกวาดลานวัดให้สวยงามสะอาดตาแล้วนั้น เชื่อกันว่าจะทำให้ผิวพรรณวรรณะงดงาม และทำให้โรคร้ายหายไปได้ ถ้าใครเป็นสิวแล้วไม่หายสักทีไม่ต้องไปคลินิกขนาดนั้นนะคะ ลองไปกวาดลานวัดดูก็ได้ค่ะ หายอย่างปาฏิหาริย์จริงๆ การกวาดวัดนี้มีอานิสงส์ถึงห้าอย่างคือ หนึ่ง บุคคลเห็นเข้าก็เลื่อมใส สอง เทวดาเห็นเข้าก็เลื่อมใส สาม จิตของผู้กวาดตั้งสมาธิได้เร็ว สี่ ผิวพรรณวรรณะผ่องใส ห้า เมื่อตายดับสังขารจากโลกนี้ไปแล้วก็ไปบังเกิดในภพภูมิสวรรค์ โอเคค่ะ นอกจากเรื่องของพระนางโรหิณีแล้วยังมีกรณีตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ นั่นคือเรื่องของการบูรณะพระพุทธรูป เชื่อไหมคะว่าการบูรณะพระพุทธรูปนั้นบุญส่งผลให้ผู้ทำได้ความงามที่เรียกว่าเบญจกัลยาณีหรือความงามสมบูรณ์ห้าประการที่หาได้ยากและยากมากในปัจจุบันคือ หนึ่ง ผมงาม ผมยาวสลวยดำกลับงามเหมือนหางนกยูง สอง เนื้องาม ริมฝีปากและเหงือกแดงระเรื่อไม่แตกดุจลูกตำลึงสุก สาม ฟันงาม ขาวสะอาดเรียบเสมอกันสวยเหมือนสังขัดเงา สี่ ผิวงาม ผิวละเอียดอ่อนสม่ำเสมอ เปล่งปลั่งเหมือนดอกบัวหรือตากลีบกนิกาขาวก็ขาวแบบงาช้างดำก็ดำนิล ห้า วัยงามแม้อายุจะเพิ่มขึ้นหรือมีบุตรหลายคน อย่างนางวิสาขามีบุตรถึงยี่สิบคนก็ยังดูอ่อนเยาว์เสมอ ในสมัยพระพุทธกาลนะคะ นางวิสาขาเคยบูรณะพระพุทธรูปอย่างประณีต ผลบุญแห่งนี้เองทำให้นางได้รับความงามแบบเบญจกัลยาณีเป็นที่กล่าวขานจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นการบูรณะพระพุทธรูปไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซม ทาสีปิดทอง หรือแม้กระทั่งการเช็ดถูบูชาด้วยศรัทธา ถือว่าเป็นบุญใหญ่มากนะคะ และยังเป็นเหตุปัจจัยในชาติต่อๆไปได้มีความหล่อความงามดังที่เราปรารถนา นอกจากตัวอย่างในพระบาลีที่เล่าไปแล้ว อันนี้ขอเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนิดนึง คือสมัยเด็กๆเป็นคนที่ผิวดำหน้าตาไม่สวยไปทางไหนก็ถูกล้อถูกแซวทำไมดำจังทำไมขี้เหร่จังเสียความมั่นใจมากค่ะ แต่พอได้ยินเรื่องราวของพระนางโรหิณีเกิดแรงบันดาลใจก็เลยเริ่มทำบุญในการทำความสะอาดวัดตั้งแต่เล็กๆ ทำทุกอย่างตั้งแต่ปัดกวาดเช็ดถูปัดหิ้งพระปัดรอบพระประธาน พอได้ลองทำแล้วรู้สึกสบายใจมีความสุขทุกครั้งที่ได้กวาดลานวัดเช็ดฐานพระประธานล้างห้องน้ำหรือแม้กระทั่งช่วยบูรณะพระพุทธรูปที่แตกหักก็ทำมาแล้วนะคะบางครั้งก็ทาสีฐานพระที่กำลังบูรณะอยู่ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเวลาผ่านไปผิวที่เคยคล้ำค่ะ ค่อยๆเปลี่ยนแปลงจนขาวขึ้นผ่องขึ้นขาวเผือกสมดังคำอธิษฐานที่ อธิษฐานตลอดเวลาทำบุญว่าขอให้ข้าพเจ้าเป็นคนที่ผิวขาวเผือกยิ่งโตยิ่งงามยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ อันนี้เล่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวค่ะ ฟังหูไว้หู แต่ว่าถ้าใครอยากลองทำบ้านไม่เสียหายเลย อย่างน้อยที่สุดนอกจากผิวพรรณภายนอก สิ่งที่ได้ทันทีคือความสุขใจความเบิกบานความสงบที่ได้จากการทำความดีนะคะ โอเคค่ะ พูดมาถึงบทสรุปกันนะคะ ถ้าเราอยากสวยอยากมีความงามที่แท้จริง เราต้องรู้จักสร้างเหตุและปัจจัยเอาไว้ค่ะ ทำบุญสวยชาติหน้า ทำหน้าสวยชาตินี้ แต่ถ้าเราทำบุญจะไม่ได้สวยแค่ชาตินี้ มันจะทำให้สวยไปหลายๆชาติเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทที่จะทำกุศลกรรมแม้เพียงเล็กๆน้อยๆในทุกๆวัน โดยการเป็นผู้ไม่มักโกรธ เป็นผู้มีศีล รักษากายวาจาใจให้สะอาด พร้อมทั้งทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยการทำความสะอาดและรักษาความสะอาดของสถานที่ทางพระพุทธศาสนาอยู่เสมอ นอกจากนี้การถวายทานด้วยความเคารพและปราณีตส่งผลต่อหน้าตาและผิวพรรณได้เช่นกันนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม แล้วก็อย่าลืมแบ่งเวลาไปทำความสะอาดวัดกันบ้าง บูรณะพระพุทธรูปหรือสร้างพระบ้างตามโอกาสจะอำนวย บุญเล็กๆที่ทำเป็นอาจินกรรมเหล่านี้ จะทำให้ใจเราสว่างไสวและเปล่งประกายออกมาเป็นความงามที่ใครๆก็สัมผัสได้ในชาตินี้ และเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดกุศลชนกกรรมในชาติหน้า เป็นอับเป็นอุปปีฬกกรรมทำให้จากที่เราขี้เหร่อยู่แล้วก็สวยขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เราปรารถนาจะงามแบบใดขึ้นอยู่ที่เหตุที่ปัจจัยที่เราสร้างในปัจจุบันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ เจริญในธรรมค่ะ